สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่อง NICHAPAT BAS นะครับผมก็วันนี้เราจะมาทำการติดโซลกันนะครับผมคือผมเนี่ยได้ซื้อไอ้ตัว Adidas ยี ซี เนี่ยมาประมาณเกือบจะปีแล้วแต่ก็ไม่กล้าใส่มันครับผมเพราะว่ากลัวมันจะเลอะนะครับผมมันราคาค่อนข้างแพงนะครับผม ก็วันนี้จะทำการติดโซลนี่โซลคืออะไรนะครับผมอันนี้ผมได้เพิ่งไปศึกษามาว่ารองเท้าก็มีการติดฟิล์มเหมือนกันนะครับผมเหมือนคล้ายๆเราติดฟิล์มโทรศัพท์นะครับผมนี่ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ นี่ เหมือนมันมันจะผิวมันจะแบบออกหยาบๆนิดนึงนี่ผมสั่งจากใน Shopee นะมันก็มีหลายราคาลองสั่งกันดูนะครับผม อุปกรณ์ก็จะมีลืมแนะนำอุปกรณ์เลยก็มีแน่นอนแหละก็มีโซก่อนนะครับผมก็มีกรรไกรนะครับผม กรรไกร มี ปากกาหรือดินสอก็ได้นะครับผมไว้เราจะร่างนะครับผมร่างก่อนที่เราจะติดมันนะครับผมก็มีไขควงนะครับผมไว้แปะซอตามร่องพวกนี้นะครับผม แล้วก็อีกที่สำคัญนะครับผม นี่เลยครับผมไดนะครับผมคือจริงๆผมไปดูในเน็ตมาเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้เป็นไดร้อนแต่ผมมีแค่ไดเป่าผมก็คงจะคิดว่าคงจะใช้ได้นะครับผมไปเดี๋ยวลองดูกันเลย เราจะเหลือ เราจะวาดแบบให้มันเหลือข้างๆนิดเดียวนะครับผมเผื่อพื้นที่ไว้นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะนะครับ เดี๋ยวเราเป็นวาดฝั่งด้านหลังมันดีกว่าจะได้ไม่เลอะ เงียบ อย่าลืมเผื่อด้านหน้าขึ้นมาด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีไอ้นี่มันอยู่เนี่ยด้านหน้าไอ้ในยางมันอะ แล้วก็กะประมาณนี้ครับผม วาดกันดู ตื่นเต้นว่ะ จะไปจ้างเขาติดแม่งก็แพงนะครับผมก็เลย ติดเองแม่งเลยดีกว่า ลองดูนะครับ เดี๋ยวถ้าเสียก็ค่อยสั่งใหม่ เพราะว่าแม่งถูกกว่าไปติดที่ร้าน ครับ มือสั่นเลยตื่นเต้น ฮ่าย ลองตัดดู แมว นี่ ก็จะได้มาแล้วประมาณนี้แล้วเราก็ลองตัดกัน ใช้กรรไกรแบบคมๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าตัวฟิล์มเนี่ย มันจะค่อนข้างหนานิดนึง อ๋อ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวฟิล์มอ่ะมันจะมี เขาเรียกอะไรนะ มันจะมีความหนามันด้วยนะ ความหนาของฟิล์มเนี่ย หนา หนามากหนาน้อย มันก็จะมีผลของมันอยู่นะครับ อย่างที่ผมไปอ่านมานะ ถ้าฟิล์มที่แบบมันจะเขาเรียกอะไรนะ หนาๆหน่อยเนี่ย ข้อดีของมันก็คือจะช่วยให้ไอ้ฟิล์มเนี่ย กว่ามันจะสึกเนี่ย มันก็ค่อนข้างจะนาน แต่ข้อเสียของมันเนี่ย เขาบอกว่าเดินแล้วมันจะแปลกๆ เดินแล้วเหมือนกับมันจะมีอะไรมาติดรองเท้าอะ แต่ว่าส่วนข้อดีของไอ้ตัวฟิล์มที่บางๆเนี่ย มันก็จะรู้สึกเหมือนเราไม่ได้ติดฟิล์มมันนะครับผม แต่ข้อเสียมันก็ ตรงข้ามกับของหนาก็คือมันจะขาดง่าย นะครับ เงียบเสร็จแล้วครับ ฝั่งหนึ่งตัด ไอ้เศษๆพวกนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เพราะว่า เอ่อ เห็นเขาเอาไปแบบเหมือนกับไปติดที่ตรงส้นเพิ่มนะครับ เพิ่มความหนาให้กับส้นนะครับ เพราะว่าส่วนตรงส้นเท้าเราเนี่ย มันจะเป็นส่วนที่ กด แรงกดรับน้ำหนักของเท้าเรามากที่สุดนะครับ ไปแล้ว เรียบร้อย ก็จะได้มาประมาณนี้ มา เดี๋ยวลองติดกันดู แกะแผ่นฟิล์มก่อนเลยนะครับ อ้อ เราอย่าลืมทำความสะอาดพื้นรองเท้าก่อนนะครับ แต่สำหรับแบบใครที่ยังไม่ได้ใส่ก็เช็ดๆมันนิดหน่อยก็โอเคแล้ว แค่ให้มันไม่มีฝุ่นไป ไปจับนะครับผม เพราะว่าถ้ามีฝุ่นไปจับเนี่ย เราจะเขาเรียกอะไรนะ มันจะติดไม่อยู่ ติดได้แป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็ไม่อยู่ โอเค เราก็วางรองเท้าไปให้มันตรงๆ เงียบตรงปะวะ มาเขาเรียกอะไรนะ ไล่ฟิล์มนะครับผม ให้มันเข้าไปตามร่องนะครับผม คือกดให้มันเข้าไปตามร่อง อันนี้รู้สึกว่าฟิล์มที่ผมสั่งมานี่ค่อนข้างจะหนามากนะครับผม ไม่รู้ว่าเดินแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ไล่ไปก่อน เดี๋ยวผมลองใช้ไอ้นี่ช่วยดีกว่า ไดร์ ใช้ความร้อนเยอะที่สุดของไดร์เท่าที่จะทำได้นะครับ ไม่ต้องแช่นานมาก คือไหมเนี่ย อ๋อ เออ มันนิ่มจริงด้วย นิ่มลงนะ แล้วก็ใช้ไขควงนะครับผม ซ้อให้มันลงตามร่องมัน งานฝีมือนะครับผม ก็ นิดนึง ยากนิดนึง
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปน่าจะเกือบๆจะชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ แต่พูดถึงเรื่องความสวยงามหรือความเนียบของงานก็ยังไม่มีนะ ผมว่า คือ ไม่ไม่สวยอะ่ะ มันยังไม่ประทับใจนะครับผม มันก็ครั้งแรกนะ แล้วก็เมื่อกี้นี่ <laughs> ผมใช้ตัวช่วยใหม่ ใช้ไฟแช็กนะครับ แต่ว่าใช้ลนแบบแป๊บเดียวนะครับผม เอ่อ ไอตัวไดเนี่ยมัน มันความร้อนมันน้อยเกินนะครับผม มันนานกว่าจะแบบทำให้ฟิล์มมันอ่อนลงได้นะครับผม แล้วก็ ใครที่ใช้ไฟแช็กก็ระวังด้วยนะครับผม พอเราลนนานเกินไปเนี่ยฟิล์มมันอาจจะบางได้นะครับผม ยังไงก็ถ้าใครแบบติดหลายๆคู่ก็แนะนำเป็นไอตัวไดร้อนเลยดีกว่านะครับผม ก็น่าจะ work กว่า แล้วก็ น่าจะปลอดภัยสำหรับรองเท้าเรามากกว่านะครับผม นี่เมื่อกี้ ไฟแช็กมันจะหมดผมก็เลยไปหาเทียนมานะครับผม หาทำจริงๆ ผมว่าจุดใส่นี่แต่ว่าลืมไปว่าไอ้ไส้เทียนเนี่ยมันมันจะมีเขม่า ก็เนี่ยโดนฟิล์มไปนิดนึง แต่ว่าไม่รองเท้าไม่เป็นไรนะผม ก็โดนฟิล์มนิดนึง เพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะแบบใช้ไฟแช็กก็โอ้โหต้องระวังนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวก็น่าจะเอาคัตเตอร์นะครับผม มันจะมีร่องอยู่ คงจะกรีดตามร่องพวกนี้ออกมา เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่าเราจะต้องกรีดตรงไหน ผมขอใช้โทรศัพท์นะครับผม เดี๋ยวใช้อีกคู่หนึ่งที่เรายังไม่ติดละกัน นี่นะครับ เดี๋ยวเราเนี่ย เดี๋ยวเราจะกรีดร่องนี้ เพราะว่าฟิล์มเราแปะมาถึงตรงนี้ นี่คู่คู่ที่แปะแล้ว ดูดิ ทุเรศมากเลย แต่ไม่รู้กรีดมาแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราลองดูกัน ฟิล์มหนามากนะครับผม <laughs> ขีดไม่เข้านะ ขนาดนี้เอาเปลี่ยนใบมีดใหม่ด้วยนะ นะเพื่อน โอเคครับ เราก็กรีดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็มันจะสวยเลยแหละ ถ้ากรีดตามร่องของมันนะครับผม พวกเศษที่เหลือนะครับผม ผมก็จะมาติดตรงบริเวณส้นกับบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะครับผม เพราะว่ารองเท้าเวลาเราเดินเนี่ย จุดเนี้ยจะสัมผัสพื้นเยอะที่สุด จุดด้านหน้านี่เห็นไหม แล้วก็จะมีตรงส้น ซึ่งมันจะทำให้ฟิล์มสองตรงเนี้ย สองจุดเนี้ยมันจะสึกก่อน ผมก็เลยแปะตรงสองจุดนี้นะครับผม สำหรับผมก็ติดแล้วผมรู้สึกว่าเอ่อสั่งเป็นฟิล์มบางดีกว่า จะติดง่ายกว่า แล้วก็ เอ่อ แนบ แนบไปกับตัวพื้นรองเท้ามากกว่า เนี่ยผมติดมาแล้วเนี่ยมัน คือมัน มันไม่แนบไปกับรองเท้าอ่ะ ไม่รู้ว่าฟิล์มมันหนาเกินไปหรือเปล่า พยายามเป่าแล้วนะ มันก็ มันไม่แนบอ่ะ มันจะมีเสียงนี้ อีกจุดหนึ่งนะครับผมที่อยากจะแนะนำก็คือการติดโซลเนี่ย พยายามติด จากบริเวณตรงกลางนะครับผม บริเวณตรงกลาง ไล่ ไล่ให้มันแนบก่อน ตรงกลางนะครับผม แล้วก็ไล่ออกมาด้านข้าง ใครที่รักรองเท้านะครับผม รักรองเท้ามากๆอย่างผมเนี่ย ก็แนะนำให้ติดดีกว่า ช่วยถนอมพื้นผิวรองเท้าของเรานะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่ใส่แล้วแบบ แล้วก็อยากไปขายต่อเนี่ย เราก็จะตรงนี้มันก็จะช่วยได้ในเรื่องของราคานะครับผม ทำให้แบบรองเท้าของเรายังใหม่อยู่ ยังขายต่อได้ ได้ราคานะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับผม ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดแชร์นะครับผม แล้วก็ Subscribe นะครับผม ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม คลิปใหม่ๆมาเนี่ยจะได้ไม่พลาดคลิปของผม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ